สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ พบกับอาจารย์เบลล่าค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งปีนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในรอบทศวรรษ ภายใต้ธีมหลักคือ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี หลังจากที่ต้องเผชิญความผันผวนและความไม่แน่นอนอย่างยาวนาน ปีนี้คือช่วงเวลาที่ดวงดาวจะโคจรมาส่งเสริมอย่างเต็มกำลัง เปิดศักราชใหม่แห่งความสำเร็จ ปลดล็อกศักยภาพ สู่ความเจริญรุ่งเรือง และความมั่งคั่งอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ปรากฏการณ์เชิงบวกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้เป็นผลมาจากโชคช่วยเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการเคลื่อนย้ายครั้งสำคัญของดวงดาวใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ซึ่งจะสร้างรากฐานอันแข็งแกร่งสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง ปัจจัยที่ส่งผลดีที่สุดและเป็นหัวใจสำคัญของปีนี้ คือการที่ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จ จะโคจรออกจากเรือนมรณะ ที่สร้างความติดขัดมาในอดีต เข้าสู่เรือนสุภะ ซึ่งหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง และได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาอุด ที่ทรงพลังที่สุด สิ่งนี้เปรียบเสมือนการปลดล็อกประตูแห่งโอกาสให้เปิดกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไป จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้า ทรัพย์สินเงินทอง และความสำเร็จที่เจิดจรัสที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งการตื่นรู้อย่างแท้จริง หลังจากที่ต้องเผชิญกับอิทธิพลของดาวมฤตยู ที่เล็งดวงชะตามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ชีวิตมีความแกว่งและไม่แน่นอน ชาวราศีพิจิกจำนวนมาก ต้องฟันฝ่ากับทุกข์ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นบุพการีเจ็บป่วย การแบกภาระทางการเงิน หรือเผชิญกับสภาวะการทำงานที่หนักอึ้ง ชนิดที่ต้องแบกอยู่คนเดียว ในปีนี้ท่านจะมีความกระจ่างชัดทางความคิด สามารถสลัดทิ้งอิทธิพลเชิงลบ และผู้คนที่ไม่จริงใจออกจากชีวิตไปได้ เป็นการเริ่มต้นใหม่บนเส้นทางที่ถูกต้องและมั่นคงกว่าเดิม ถึงแม้ว่าดวงชะตาจะพุ่งทะยาน แต่ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาโดยง่าย ซึ่งต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความอดทน เปรียบได้กับคำกล่าวที่ว่า เหมือนม้าไฟที่ถูกหลอม จนกลายเป็นทองคำ คือแม้ว่าจะผ่านความร้อนแรง และความเหนื่อยยากในการลงมือทำ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายคือการสร้างคุณค่า และความมั่นคงที่แข็งแกร่งและยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นับเป็นปีแห่งประวัติศาสตร์ทางการเงินของชาวราศีพิจิกอย่างแท้จริง เป็นโอกาสในการจัดระบบความมั่งคั่งใหม่ ปลดเปลื้องภาระหนี้สินในอดีต และสร้างฐานะที่มั่นคง จนมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีป้ายแดง ดวงดาวการเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ สิบสอง ปี จะนำพาความสำเร็จทางการเงินมาให้อย่างเป็นรูปธรรม โดยในช่วงครึ่งปีแรก คือตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม จะเป็นช่วงเวลาสำคัญของการประคับประคองและจัดระบบทางการเงิน ในระยะนี้เงินที่ควรจะได้อาจจะล่าช้า และเป็นจังหวะที่จะต้องแก้ปัญหาเงินเก่าที่ค้างคา จึงเป็นช่วงเวลาที่จะต้องวางแผนอย่างรอบคอบ จัดการทรัพยากรที่มีอยู่ให้ดีที่สุด และเตรียมความพร้อมเพื่อรับโอกาสใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ส่วนครึ่งปีหลัง คือตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป จะเป็นช่วงเวลาที่ประตูทรัพย์จะเปิดกว้างอย่างเต็มที่ เมื่อดาวพระพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่เรือนศุภะและได้ตำแหน่งมหาอุด จะส่งผลให้มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ที่สุดในรอบ สิบสอง ปี เป็นจังหวะที่การเงินพลิกฟื้น และพุ่งทะยานอย่างก้าวกระโดด รายได้ของคุณจะไม่ได้มาจากช่องทางเดียว แต่จะมาจากทั้งงานใหม่ โปรเจกต์พิเศษ ค่าคอมมิชชั่น รวมถึงการได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา หรือ connection เก่าๆ นอกจากนี้คุณยังมีดวงที่จะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆ มีความสำเร็จในการเสี่ยงโชค หรือเก็งกำไร โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคม จะเป็นช่วงที่มีลุ้นมากเป็นพิเศษ และในปีนี้มีโอกาสสูงในการซื้อไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน ซึ่งธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้องจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ปัญหาการเงินที่คาราคาซังจะได้รับการคลี่คลาย มีโอกาสที่จะปลดภาระหนี้สินเก่าได้สำเร็จ และที่สำคัญคือมีเกณฑ์ที่ลูกหนี้จะนำเงินมาคืน สำหรับการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวราศีพิจิก คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อย แต่เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่จะนำไปสู่ความมั่นคง และโดดเด่นในระยะยาว เป็นปีที่การลงแรงจะเกิดความคุ้มค่า และสร้างชื่อเสียงให้ปรากฏ ซึ่งจะเป็นจังหวะที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นงานใหม่ หรือธุรกิจของตนเอง ซึ่งการเริ่มต้นครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะสร้างความมั่นคงในระยะยาว ไม่ใช่ความสำเร็จเพียงชั่วข้ามคืน ใครที่กำลังมองหาการเปลี่ยนแปลง หรือขยายกิจการ จะพบกับความสำเร็จที่รออยู่ ช่วงปลายปีถือเป็นนาทีทองของความก้าวหน้าในอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไป อันเป็นผลมาจากดาวพฤหัสบดี โคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ หรือภพการงาน ซึ่งจะส่งผลให้มีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการขนาดใหญ่ ที่จะสร้างชื่อเสียงและบารมีให้เป็นที่ยอมรับ ซึ่งกุญแจสำคัญที่จะผลักดันให้งานเติบโตแบบก้าวกระโดดในปีนี้คือ การนำเทคโนโลยี นวัตกรรม และการสร้างเครือข่ายผ่านโซเชียลมีเดีย มาปรับใช้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยทลายขีดจำกัด และสร้างความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว สำหรับในเรื่องของความรัก ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า จะนำมาซึ่งความสุขและความปองดองที่มากขึ้นกว่าหลายปีที่ผ่านมา เป็นปีที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคงและเกื้อกูลกัน ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่ก็ตาม คนโสดปีนี้คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์แรงเป็นพิเศษ ดึงดูดให้ผู้คนอยากทำความรู้จัก มีโอกาสสูงที่จะได้พบกับรักแรกพบ หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยความโรแมนติก สิ่งที่สำคัญมีเกณฑ์ที่จะได้สละโสด หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การแต่งงาน สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะดำเนินไปในทิศทางที่ดี มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี คู่ครองหรือคนรักจะนำโชคลาภหรือความสำเร็จมาให้ อย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวัง คือการจัดการกับอารมณ์ฉุนเฉียวของตนเองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และต้องหนักแน่นในการรับมือ มีข้อควรระวังคือการจัดการอารมณ์ฉุนเฉียวของคุณเองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และต้องหนักแน่นในการรับมือกับปัญหาจุกจิกจากญาติพี่น้อง ที่อาจจะเข้ามากระทบกระทั่ง และสร้างความหงุดหงิดใจได้บ้าง หลังจากที่ต้องอดทนแบกภาระหนักอึ้ง ทั้งในแง่การงานที่จะต้องสู้เพียงลำพัง และปัญหาทุกข์ร้อนภายในครอบครัวมาอย่างยาวนาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีทองที่ราศีพิจิก จะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่สะสมมานานอย่างแท้จริง เป็นการเดินทางที่เปลี่ยนผ่านจากความเหนื่อยยากและความติดขัด สู่การสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคงและแข็งแกร่ง ด้วยดวงดาวที่ส่งเสริมอย่างเต็มที่ ทำให้มีศักยภาพที่จะพลิกชีวิต กลายเป็นเศรษฐีป้ายแดง หากคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง จิตวิญญาณของปีนี้สรุปได้ด้วยคำว่า สู้แล้วรวย สู้แล้วชนะ ซึ่งจะสะท้อนถึงความสำเร็จที่ได้มาจากการลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อ และผลลัพธ์ที่คุ้มค่าจะรออยู่เบื้องหน้า อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการเงินจะดีเยี่ยม แต่ก็มีจุดที่จะต้องระวังเป็นพิเศษ คือให้ระวังถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพ สแกมเมอร์ หรือผู้ที่เข้ามายืมเงินแล้วไม่คืน ดังนั้นคุณจึงควรมีความรอบคอบในการทำธุรกรรม และการลงทุน ที่สำคัญที่สุด ต้องหลีกเลี่ยงธุรกิจสีเทา หรือการกระทำที่ผิดกฎหมายทุกรูปแบบ เพราะอาจจะทำให้ดวงที่กำลังรุ่งตกต่ำลงได้ทันที แต่ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ การทำนายเป็นเพียงการทำนายกว้างๆนะคะ ซึ่งความแม่นยำก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ